สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้านะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆก็เป็นแนวทางของวันพุธนะครับวันนี้สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับล่าสุดนั้นมาแค่เลขวิ่งนะครับก็คือวิ่งที่หนึ่งนะครับ ส่วนสายลูดนะครับสายลูดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็สองตัวเม็ดเดียวไม่มานะครับพี่ๆเนาะ ไม่มานะครับงวดที่แล้วผลออก สองเก้าหนึ่งสองศูนย์เก้า นะครับ สองเก้าเลขล่างชุดหกตัว หนึ่งสองเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสองศูนย์เก้านะครับพี่ๆของเรานั้นมาแค่นะครับสายวิ่งเนาะนะครับ วิ่งที่หนึ่งนะครับผมนะครับ ของเรา ศูนย์เก้าก็ไม่มีนะครับพี่ๆ ศูนย์เก้า สองเก้าก็ไม่มีก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับมาแค่ เด่นที่หนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับงวดที่แล้วสำหรับลาวพัฒนา ส่วนแนวทางของวันที่สิบเก้านะครับวันพุธพุธที่สิบเก้านะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับ น้องแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่นะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับในคลิปนี้เลยนะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับ สำหรับนะครับเลขเด่นตารางในงวดนี้ของผมนะครับก็จะมีในที่เลขสอง เลขศูนย์ เลขห้า เลขหก เลขสาม เลขสี่นะครับห้า สาม สอง หก ศูนย์ สี่ ส่วนนะครับผมเลขเด่นในงวดนี้ ลาวพัฒนานะครับ เลขเด่นในงวดนี้ผมได้ ได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลขห้ากับ เลขห้ากับเลขหก นะครับพี่พี่ห้ากับหกสำหรับ ลาวพัฒนานะครับ ประกบคู่นะครับผมก็จะมีในที่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับผม ตัวเน้นของเราก็จะมีในที่ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ หกสามนะครับพี่พี่ ห้าสอง ห้าสาม หกสามเนาะ ชุดสามตัวนะครับก็จะมี หกห้าสอง ห้าหกสามนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับห้ากับหกเนาะผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่พี่ ห้ากับหกผมให้ไปที่เลขห้านะครับ สำหรับลาวพัฒนาในวันพุธนะครับผมเนาะ แนวทางวันพุธนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ อืมนะครับเดี๋ยวให้เม็ดเดียวพี่ๆสมาชิกก่อนนะครับผมเนาะ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวในงวดเนี้ยผมให้ไปที่ ให้ไปที่ห้าสามนะครับพี่ๆ เนาะ ให้ไปที่ห้าสามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่สิบเก้านะครับแนวทางของวันพุธนะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามเนาะน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้นะครับผมวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับไม่ว่า จะจับวินนะครับหรือว่าในสายเจาะเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ